แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตปฏิทินการจ่ายเงินบำนาญปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัปเดตวันโอนเงินหลังจากที่รัฐบาลจ่ายเงินช่วยค่าครองชีพเพิ่มเติมนะคะ ก็คือรับสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท สำหรับใครที่ยังไม่ถึงเรทนี้นะคะ และการไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมส่งกำลังใจให้แอด โดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ปฏิทินการจ่ายเงินบำนาญปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัปเดตตารางการโอนเงิน หลังจากที่กรมบัญชีกลางจ่ายเงินช่วยค่าครองชีพ ผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญ ใครได้ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ปรับเพิ่มเงินใหม่เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ จากกรณีที่คณะรัฐมนตรีได้ออกพระราชกฤษฎีกาเงินช่วยค่าครองชีพ ผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญฉบับที่ สิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้รับบำนาญที่รับเงินผ่านกรมบัญชีกลาง ซึ่งเป็นข้าราชการส่วนกลางไม่รวมท้องถิ่นนะคะ โดยล่าสุดกรมบัญชีกลางพร้อมโอนเงินให้กับข้าราชการบำนาญ ในเดือนพฤษภาคมนี้แล้วจะทำการจ่ายเงินค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญตามอัตราที่กำหนดก่อนวันทำการสุดท้าย ห้า วันทำการ หรือในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ โดยนางสาวทิวาพร ผาสุขรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางนะคะ ก็ได้แจ้งข่าวดีว่าข้าราชการที่ได้รับเงินบำนาญแล้ว บวกเงินค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญแล้วต่ำกว่าเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จะได้รับเงินช่วยค่าครองชีพ รวมเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ซึ่งกรมบัญชีกลางก็ได้เตรียมวงเงินที่จะต้องจ่ายเพิ่มไว้แล้วเฉลี่ย หนึ่ง เดือนต้องจ่ายเงินบำนาญเพิ่ม เจ็ดสิบ ล้านบาท และช่วงที่เหลืออีกของปีนี้ วงเงินรวมกว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท มาดูปฏิทินการจ่ายเงินบำนาญรายเดือนของผู้รับบำนาญปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เริ่มกันที่มกราคม หกเจ็ด จ่ายในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม กุมภาพันธ์จ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ มีนาคมจ่ายวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม เมษายนจ่ายวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน พฤษภาคมคือเดือนนี้จ่ายในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม มิถุนายนจ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ กรกฎาคมจ่ายวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สิงหาคมจ่ายวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม กันยายนจ่ายวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ตุลาคมจ่ายวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พฤศจิกายนจ่ายวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน และธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ่ายในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ นี่คือปฏิทินการจ่ายเงินบำนาญรายเดือนของผู้รับบำนาญปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลอดทั้งปีนะคะ โดยเฉพาะในเดือนนี้พฤษภาคมจะมีการปรับค่าครองชีพให้กับให้กับผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ อัปเดต สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด